อ๋ออ๋ออ๋อยังตามอยู่เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเฮ้ย <laughs> ยังตามกูอีกเหรอเฮ้ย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 เกินเกินหิวเกินหิวเกินเพื่อน โอ้โหตามมาหมด เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้กับผมเช่นเคยฮะ Cat Order เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองฮะซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV หรือ Garena ROV เช่นเคยฮะช่วงนี้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมลง ROV บ่อยฮะสั้นๆเลยฮะผม ไม่รู้จะไลฟ์อะไร <laughs> ซึ่งถ้าเกิดว่าไปไลฟ์ Princess และตีแคนเนี่ยมันก็จะอยู่ยังไงไม่รู้นะฮะผมอาจจะช่วงนี้อาจจะเบาๆเรื่องของ Princess ลงนิดนึงฮะเพราะว่าช่วงที่แล้วเนี่ยใช้เพชรไปเยอะเนาะก็กลัวที่จะเผลอใจฮะต้องใช้คำว่าเผลอใจนั่นเองนะฮะก็เราก็มาอยู่กับเกม ROV อีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะ ไปคนเดียวนะฮะ ผมจะไปเก็บ rank คนเดียวนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ Diamond V นะฮะ Diamond V เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะไปคนเดียวฮะผมจะออกไปเผชิญโลกภายนอกหรือว่าโลกนอกกำแพงคนเดียวฮะมาดูกันดีกว่าว่าผมนั้นจะเจอผู้คนแบบไหนแล้วก็ ทีมของผมนั้นจะเป็นแบบไหนนะฮะหวังว่าท่านผู้ชมนะฮะจะชอบคลิปนี้นะฮะยังไงก็อย่าลืมนะฮะติดตามชมกันด้วยยังไงก็ เริ่มกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับ ROV วันนี้ฮะ rank Diamond นะฮะก็ไม่ต้องตกใจนะฮะวันนี้มาเป็นคลิปเนาะเดี๋ยวผมขอลองดูฮะไปแบบคนเดียว ขอให้เจอทีมที่ดีฮะหวังว่าจะชอบนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Cat Order ด้วยยังไงวันนี้ก็ ไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ เอ้าไม่มีใครกดเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าผมจะได้เล่นตัวอะไรนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมหน้าใหม่นะฮะยังไงก็ถ้าเกิดว่าเล่นอยากเล่นด้วยกันนะยังไงก็ อย่าลืมนะแอดชื่อไว้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ป้าเดี๋ยวไปดูดีกว่านะว่าจะได้ทีมอะไร อุ้ยเขาไม่กดให้เราเอ้า ไม่มีคนกด เอ้ารอบที่สอง โอ้ มาแล้ว ตำแหน่งที่ผมอยากเล่นคือผมอยากไปเล่นป่า ขอป่าได้ไหมอ่ะ ดูก่อนนะฮะว่าเขาจะให้ผมป่าป่ะ อ้าว The Band ว่ะ คือผมได้แบนเหรอ เรื่องแบนนี่ไม่ค่อยถนัดเลย อ๋อ เอลสูไหม โอเคผมแบนเอลสู ซึ่งแน่นอนถ้าเป็นป่าผมจะจับ อ่า ป่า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  คือท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะถ้าเกิดว่าผมอาจจะเล่นแบบกุกกุกกักนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นผ่านมือถือเนาะคือผมเล่นผ่าน BlueStacks นะฮะท่านผู้ชมหน้าใหม่ที่เข้ามารับชมนะฮะผมเล่นผ่าน BlueStacks แล้วก็ผมควบคุมได้ด้วยเมาส์กับปุ่มคีย์บอร์ดนะฮะมันก็จะ ตึงๆหน่อยขอเล่นลิงแล้วกันนะน่าจะง่ายแหละ ขอได้ไหมเพื่อน อ่า ขอบคุณครับ thank you thank you เดี๋ยวเราจะคุยกับทีมด้วยนะไม่รู้ว่าจะมีคนคุยกับเราเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าไอเสียงมันซ้อนยังไงหรือว่าเสียงมันติดติดขัดยังไงก็ต้องขอไปไปด้วยนะฮะเดี๋ยวเราขอดูก่อน ฮัลโหลสวัสดีครับผม ขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ลิงครับ เอาเดี๋ยว อ๋อโอเคครับผมครับ ใครคุยเราฮัลโหลครับสวัสดีครับผม ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ โอเคครับ โอ้ คิกซี่เหรอ ขาดลมอ๋อไม่ใช่ อ้าวเดี๋ยวนะ อ้าว what <laughs> อะไรวะเนี่ย อู้ ทู carry เหรอ โอ้ ฝั่งนู้นมีทั้งโตโร่ เอมิเลีย โจ๊กเกอร์ ทาร่า สฟิล่าอีก ว้าย <laughs> อ่า <laughs> เอ่อ เดี๋ยว ทู carry ว่ะ อะไรวะน่ะ อ๋อ Dark Slayer เอ้า แล้วใครจะ โอเคครับ สู้ๆครับ สู้ๆ สู้ๆครับ โอ้ โอ้ เอาเรื่องอะท่านผู้ชม <laughs> คือแบบ เฮ้ย โอ้ ทีมผมมีเทลนัส ผมลิง แล้วก็ แม็กซ์ ลิเลียนาเหรอ แล้วก็ ยอน เฮ้ย จะบอกว่าตานี้เจ็บนะ <laughs> อาจจะไม่ชนะ <laughs> ผมบอกไว้เลย อาจจะแย่ หรือ อยู่ที่แม็กว่ะ ผมว่าถ้าแม็กเข้าดีนะ ผมว่ารอด ให้แม็กไปอยู่คู่กับ ไม่เทลก็ ก็ยอนนะ แล้วยอนไปอยู่ top lane เออ น่าจะได้ หวังว่านะฮะ หวังว่านะ หวังว่า เขาใครป่า เอมิเลียว่ะ เอมิเลียป่า แน่นอนเลย โอเคฮะ ไปดูกันในเกมดีกว่านะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Cat Order ด้วยนะฮะ ไป เลยดีกว่าฮะ เต็มที่จ้า อู้ เทวนัทล่างนี้สวยจัง เทวนัทล่างนี้สวยจังเลยครับผม โอเค ไม่มีใครคุยกับผมเลย <laughs> ดูดีกว่า ดูดีกว่า นะฮะ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ โอเค ในเมื่อไม่มีใครคุยเรา เราคุยกับตัวเองก็ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี อ่า ทีมเรามีใครพูดขึ้นมา เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเลยนะฮะ เราจะพยายามบอกเขาได้ไหมอะ เราจะพยายามบอกเขาได้ไหมอะ อ่ะ เดี๋ยวผม ผมพยายาม สื่อสาร สื่อสาร สวัสดีครับ มีใครได้ยินไหมครับผม โอ้ โอ้ กลางหายนะครับ ระวังล่างนะครับผม ล่างระวังนะครับ บนก็หายนะครับ ระวังเด้อ โอ้ย อาหุย อาหุย ไปล่างเต็มเลย โดนมั้ยน่ะ โดนไปแล้ว โดนไปแล้ว โอเค เราต้องรีบไปล่างอ่ะเนี่ย อื ม ปิดก่อนแล้วกัน เราคุยคนเดียวแล้วกันนะฮะไม่มีใครคุยเราแน่นอนเลยอู้ first blood ว่ะเอาว่ะเทลนั้นเรา first blood ว่ะ <laughs> ท่านผู้ชมอาจจะดูติดขัดนะว่าเป็นลิงเป็นลิงที่แบบอู้อะไรวะน่ะ คุยได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ไม่มีเราก็ได้อยู่มั้งได้แหละอุ้ย อุ้ยเวทป่าวะ แม็กเวทป่าวะ โอเคสวย แปะ เอ้า โดนซะแล้วเหรอเพื่อน โจ๊กว่ะ โจ๊กได้ป่าวะ อืม โตโร่มันจะเข้าป่าวะ อันนี้ attack เลยเพื่อน โอ้สวย แปะ แปะโอ้ตีไม่เข้าเลยเฮ้ยทวิล่ามาไง โอเค ถอยก่อนนะ สฟิล่ามา เดี๋ยวนะมีเพื่อนมาซ้อนปะผมว่าแม็กมาว่ะ สับเลนว่ะขอขอสับเลนมา อ๋ออะไรวะน่ะแม็กมา แม็กยังไม่เวลสี่เหรอ แม็กยังไม่เวลสี่เหรอครับเนี่ย มังกรได้ปะ เฮลมี ช่วยดีครับ เอาไม่มีใครช่วยเลยวะ ผมกลัวซิฟิล่ามันมาซ้อนอะแต่ดูแล้วทีมผมไม่มีใครมาแล้วมั้ง มาแน่นอนว่ะผมว่า ว่าซิฟิล่ามา อือหือมันยังตามมา ซิฟิล่าหายนะ ได้ปะวะ มาแล้ว เขียนมานี่มานี่ อ่านั่นแหละ ขอฟ้าหน่อยนะครับผม ผมอาจจะแก๊งอยู่นานหน่อย <laughs> โอเคกลับแล้วกลับแล้วเพื่อน กลับแล้วครับ กลับแล้วกลับแล้วเอมิเลียมาเอมิเลียมา ล่างยังสามอยู่เนี่ยเอ้า ปั๊บโอเค ผมน่าจะเอาแดงแล้วก็ ขึ้นไปกลางอะไรก็ได้นะผมว่า น่าจะได้นะ โอเค อ๋อนี่ไงนี่ไงกลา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 งนะ โตโร่วะ อุ้ยเดี๋ยว ทาร่ามา อืม อู้เยอะจัด โอ้แม็กมาพลาด โอ้แย่แล้วโอ้เสียสอง เขามาเต็มเลยแต่โอ้ จังหวะเมื่อกี้ผมนึกว่ามาตัวเดียวเว้ยแล้วมันตามเทวนัทมาตัวเดียวปะวะ ผมก็เลยเข้าเว้ยเสียปั๊บอ่ะ เพื่อน carry สอง <laughs> carry สองเล่นยากจัง ไม่มีตัวชนอ่ะแม็กมันต้องเปลี่ยนเลนนะฮะต้องให้แม็กมาอยู่กับใครสักคนหนึ่งไม่ ไม่ยอนก็เทลอะครับแต่เนี้ย แม็กมันไปอยู่ top lane นะฮะ มันก็เลย เโอเค โอ้เสียมังกรอีก โอเค เต็มที่จ้า เอาเต็มที่เลยแม็กเอาป้อมเอาป้อมให้ได้แม็ก รู้สึกร่างจะแตกอะนะ ผมว่าแม็กมันบินเข้าได้นะ เอาไปรองเท้าก่อนดีกว่า สวีล่าปะ ไม่ได้เหรอ อุปทาร่า ได้ปะวะ แม็กว่าไง แม็กว่าไง แม็กไม่เอาแน่นอนเลยฮะ เฮ้ยแม็กเดินหนีเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน สาม ไปละมันไปละผมไปเอาแดงดีกว่า ปุ๊บ โอ้ยกลาง เพี้ยน กลางอ่ะ ตายอืมไม่ตายวะ โอ้เทวนัทดอกเมื่อกี้อ้าวทาร่าตัวเดียวทาร่าตัวเดียว ลุมเลยลุมเลยลุมเลย ลุมเลยเพื่อนโอ้เอมิเลียมา จบละ เทลครับเทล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  โอ้ชีพ <laughs> โอ้ชีพแล้วก็ก็นะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเทลเข้าเหรอ เอ้า what เอ่องานหยาบแล้วว่า โตโร่มันเข้ามาดุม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 ในนี้แล้วว่า ไม่ได้ลีน่าไม่ได้น่ากลับก่อน ลีน่าถอย ผมคุยกับใครได้บ้างวะ <laughs> ไม่มีใครคุยไมค์กับมันเลยไม่งั้นจะได้รู้เรื่องกันหน่อย โอเค อ๋อเนี่ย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  ผมว่าโดนว่ะ ผมว่าโดนว่ะ ผมว่าโดนว่ะผมว่าโดนว่ะโดนว่ะ โอ้ อืม บนก็โดนว่ะพอย้ายเลนแล้วโอเค ทาร่าแม็ก ทาร่ามันไล่ตบยับเลย โอ้ทาร่ามันไล่ตบยับเลยอะ โอ้สเฟียร่าก็มา อ้าว จบ อือหือฮัลโหลทีม <laughs> ฮัลโหลเฮ้ย แม็กไม่บินเลยเหรอวะแม็กมีอันติปะเนี่ย ถามจริง โดนเปลี่ยน nerf แล้วเหรอ โดนโดน nerf แล้วเหรอฮะ โอ้เกิน โอ้เกินเพื่อนอ๋อโอเคสวย เล่นยากว่ะโอเคยังได้ป้อมอยู่ ยังพอได้ป้อมอยู่ เทลทำดีฮะ นี่แหละฮะ โลกภายนอก นี่เหรอ เออไหวไหมเทลสองตัว อืมอ๋อ มันบินใส่โตโร่ What the fuck โคตรน่ารักเลย กี่ตัววะน่ะ โอเค บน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 เฮ้ยยอน เฮ้ย ผมมาไปหายอน ยอนมัน อูยอน ยอนรอดไหมยอน ยอนรอดไหม โอเค โอเค ซาบซึ้งและตึงใจ ซาบซึ้งและตึงใจฮะ อ๋ออ๋ออ๋อยังตามอยู่เนี่ย เดี๋ยว เพื่อน เฮ้ย <laughs> ยังตามกูอีกเหรอ เฮ้ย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  เกินเกินหิวเกินหิวเกินเพื่อน โอ้โหตามมาหมด <laughs> ตามเกิน เกินไป เกินไปหิวอ่ะ โอ้รู้อยู่ว่าหิวเทลเทลเทลเราไม่ช่วยเทลวะเออแม็กทำไมบินใส่โตโร่อ่ะเพื่อน เราไม่เข้าใจ ต้องบินใส่โตโร่เหรอฮะผมอันนี้ผมผมผมพูดในมุมมองที่แบบว่าเอ้ามันเป็นตัวแทงไม่ใช่เหรอวะทำไมต้องบินเข้าหาโตโร่วะ ตัวอื่นไม่มีให้บินเข้าเหรอมังกรได้ปะมังกรได้ปะช่วยดีช่วยดีช่วยดีครับสวยครับสวยครับสวยครับทาร่าได้ปะถึงไม่ได้ถึงไม่ได้ก็ไล่ไปก่อนถึงไม่ได้ก็ไล่ไปก่อนอืมสวย เทลยิงแรงอยู่ ผมเข้าป่าแป๊บนึงได้ปะ ใจเย็นนะเพื่อน เฮ้ยมันเข้าเลยเหรอวะ โอ้ผมอยากไปต่อนั่นไง ทีมไม่อันติก็ไม่มีโอ้เอมิเลียก็ดันบน เอาดันต่อเลยปะน่ะ ดันต่อได้นะ ไม่เอาวะเลือดไม่เต็มสักคนวะ ผมอาจจะไปปะกับเอมิเลียก็ได้นะผมว่า แลกกันไปเหรอ โอเค ว้า ถึงว่าทำไมมันอันนั้นไม่แรงแล้ว <laughs> ลืมออกขี้เอ้ยลืมออกจอกเกาะ โอ้ทำไปเถอะ อ่าโดดมาโอเค สวย โอ้เอาละงานหยาบผมละ เอาเดี๋ยว เอาหลุด ค้างยืนโชว์ไปหนึ่งที เกือบตาย <laughs> โอ้เปิดใครไม่เปิดเปิดทาร่า มันก็หนีได้สินะ พอแล้วเพื่อน อ๋อผม ผมอยากให้แม็กมันแยกดันมากเลยฮะตอนเนี้ย แยกดันแล้วค่อยให้มันให้มันบินเข้ามาเว้ย โดนแล้วน่ะ โดน โดนแล้วแม็ก ตายลีเดน่าโอ้ย อะไรทีมครับเนี่ย หัวจะปวด <sighs> เอายังไงดีวะ โอเค อันนี้ก่อนแล้วกันเคลียร์คลิปก่อน ทางที่ดีคือเคลียร์คลิปก่อน เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป ยังพอได้อยู่มั้ง <laughs> ก็ไม่แย่เกินไปละมั้งก็เคลียร์คลิปไปก่อน โอเค บนถ้าผมฟาร์มบูล่ะ จะโดนหรือเปล่านะ ขอบูมานะ ผมว่ามังกรว่ะ สเลเยอร์ว่ะ นั่นน่ะเห็นป่ะเพื่อน ปลดแมปไป ไม่ตัวแข็งเยอะมากฮะ โอ้โหแข็งจัดจัด เดี๋ยวไปไหนเพื่อน โอ้แม็กวิ่งขึ้นบน <laughs> ไปเอาจ็อกเกอร์โอ้เพื่อนตรงนี้มันไม่มีตัวชนข้างหน้าให้ carry เว้ยแล้วทีนี้วิ่งขึ้นบนแล้วมันมันออกห่างขนาดนั้นแล้วจะไป fight ทำไม เอาอะไรมานะ เฮ้ยมันตามแม็กว่ะ ตามสุดล่าฟ้าเขียวว่ะ สวย สวย ดักดัก ดักเพื่อน เออ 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 ดักครึ่งหลอดเนี่ย สวยบน เฮ้ย ทาร่ามา อะไรทาร่า อุ้ยเจ๋ง เอาเดี๋ยวเพื่อน ไปไปไปไหนไปแล้ว สวยครับ สวยครับ <laughs> อยากรีบจบอ่ะ อยากรีบจบมากเลยตอนเนี้ย เฮ้ย ฟ้าขอฟ้าขอฟ้า ฟ้าเพื่อน ฟ้าที่รัก โอเค ดาร์กขึ้นกลางว่ะ ออกตีแรงไปเลยแล้วกัน ขอแรงๆนะฮะ ขอแบบทุบหน้าหักได้ไหม เฮ้ย มันเอายอนว่ะ เอ้ายอน ตายปะน่ะ อู้ ได้โจ๊กเกอร์ สวยอยู่ สวัสดีครับ สวย สวัสดีครับ เซฟิล่าเหรอ ซาฟิล่าเหรอครับ เทวนัทยิงแรงมาก ให้เทวนัทเลยว่ะ เอ็ม วี พี เนี่ย เดี๋ยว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 โตโลโตโลโตโล กลางต้องได้แล้วเพื่อน เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออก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 เออ โอเค เข้าแล้วออกรู้สึกปลอดภัย วิกบู สวย ตัวอะไรเกิดด้วยวะ ตัวเกิดด้วยวะ ผมว่าผมว่าไม่ได้ เอมิเลียมา เอมิเลีย เอมิเลีย เอมิเลียมาล่ะ <laughs> เฮ้ยหลอดหลอดหลอด ยังเจ๋ง เฮ้ย อย่าอย่าอย่าเห็นกูนะ อย่าเห็นกูนะ เออ สวยเพื่อน เฮ้ย ไม่ได้แล้วป่ะ นี่จะต่อเหรอ จะต่อเหรอ ไม่น่า ดาร์กอีกแล้วนะ ดาร์กอีก ดาร์กอีกแล้วนะครับเนี่ย ดาร์ก <laughs> บอกบอกให้ตีดาร์กเข้าบู โอเค ดาร์กหน่อย ดาร์กหน่อย เทล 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 เทลครับ เทลนั้นอยู่ไหนมาเนี่ย เทลครับ เทลครับ แม็กมันจะตายแล้วครับ เทล เอาเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องถอยว่ะ ออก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  ออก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  ลิเลียลิเลียลิเลียถอยลิเลียลิเลีย เออ เอ้าตายไปกูดิกูเนี่ย เอาไปดิครับ ผมว่าเสียดากว่ะ เฮ้ยมันเข้าโจ๊กเกอร์แม็กเข้าโจ๊กเกอร์ แม็กเข้าโจ๊กเกอร์ แม็กมันจะโจ๊กเกอร์ป่ะ แม็กโหดเกิน นั่นไง <laughs> ผมไม่โดนเอาเอา dark เอา dark เพื่อนเอา dark เอา dark เอา dark dark ที่เถอะขอละ carry สองวะทำไมไม่คนแทงให้เทลวะเทลยิงแรงมากขอดูนะ อู้ อาอู้อาอู้เลยเฮ้ยกลาง คนกันคนหนึ่งวะเอาว่ะ อุ้ย ตายดิยอน ตายดิตายดิครับ ไม่คุ้มว่ะไปขนาดเนี้ย ผมต้องเลี้ยงแต่เทลอนัทนะฮะยอนมันทำ damage น้อยมากเลยผมว่านะ เทลนัทเก่งฮะ ดู damage เทลนัทดิเปี้ยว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 เลยอะ เสียดายเมื่อกี้ถ้าเขามาเอา dark กับผมนะผมว่าได้อะ อะไรวะเนี่ย <laughs> ตอนแรกกะว่าคลิปมันจะไม่ยาวขนาดนี้นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวย My Spirit ถึกไปไหนเนี่ย โอ้สวย <laughs> ถึกเกิน ผมไม่เห็นหน้าโจ๊กเกอร์เลยฮะตอนนี้ เอ้าแม็กไปเหรอ ไม่ไปวะ dark กับเพื่อน dark เนี่ย ไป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  dark ครับ มันปล่อยบนหรือเปล่าวะ ถ้าปล่อยบนน่าจะได้นะ เออโอเคเรามาละโอเคผมมาละ ผมมาเลยเพื่อน ช่วยกัน ช่วยกัน สวย dark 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 กลางวะ อ๋อ dark ไม่ใช่เกิดกลางเลยเหรอ เออเลนไหนอะ เลนไหนเพื่อนบนเหรอเฮ้ยเทลเข้ากลางว่ะผมต้องไปกันเทลฮะผมบอกไว้เลย เทลนี่คือตัวแปรเลยฮะต้องใช้คำว่าตัวแปรแปรเลย เอ่ออย่าโดนนะเทล ไม่ว่าน่าจะเป็นทาร่าวิ่งเข้าหา ฮุกวงในว่ะฮุกวงในว่ะตายดิครับผม <laughs> เออเทลกับยอนยังรอดอยู่ฮะตัว damage ผมเลย เอาว่ะ กลับก่อนนะเพื่อน <laughs> ทำไมเขาไปบนกันนะ โอ้ยเกือบแตกเกือบแตกสวยสวย โอ้ โอ้สามทางเอาดิครับ เอาว่ะผมว่าตัว damage รอดยังไงผมก็ชนะว่ะ ถ้าตัว damage รอดอู้ดูดิ โอ้โอ้โอ้ลูยิงโตโร่อู้อู้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้อู้อู้ไปก่อน อู้ two carry two carry two carry ยังสุดว่ะเฮ้ยแต่เอมิเลียฝั่งนู้นเขาก็ได้อยู่นะ จุยเล็ก <laughs> จุยเล็กว่ะเฮ้ยเหลือนิดเดียวเองเหรอเนี่ยโอ้วิงวอล์กไปตีได้ไหมอะวิงวอล์กไปตีจะน่าเกลียดวะการบ้านนะครับสามทางแล้วโอ้สวัสดีครับเมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะอันตีแล้วแบบบูมแล้วก็ฟันลงทีนึงแล้วตายกันหมดเลยไม่ได้นั่นเป็นแค่ความคิดขอนะขอเถอะขอไม่เต็มเฮ้ยมันยิงใครโอเคได้ปะบนได้ปะบนได้ปะเทลไม่มาวะไม่รู้นะเทลไม่มาผมไม่เข้านะ <laughs> เทลไม่มาผมไม่เข้านะทุบไปอีกทีโอเคเฮ้ยทำไมมันแยกกันเนี่ยวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนทำอะไรวะน่ะเอาจบเลย <laughs> ย้อนบอกกูไม่รอแล้วยิงป้อมแม่ง <laughs> เออ victory วะโอเคฮะสำหรับ RoV วันนี้ฮะก็เป็นยังไงบ้างฮะหวังว่าจะสนุกกันนะผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากฮะที่เข้ามารับชมกันนะยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะผมอาจจะเล่นติดแบบไม่เก่งเลยต้องใช้คำว่าไม่เก่งเลยนะฮะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะยังไงก็หวังว่าจะรับชมกันอย่างสนุกสนานนะฮะเจอกันใหม่ไลน์หน้าหรือว่าคลิปหน้าจะเป็นไรฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะวันนี้ Cat Order ขอบพระคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะจ๊ะนั่นไงเทวนัทอู้ skin นี้สวยมากพิวยิ่งสุดว่ะสุดจริงไปจ้าสวัสดีครับทุกท่าน